ฉันนางสาวกนกพร พรมรักษ์ วันนี้เราจะมานำเสนอ Safety Chapter 3 การบริหารโครงการ อันนี้จะเป็นบทเรียนการบริหารโครงการนะคะ ถัดมาจะเป็นความหมายของการประเมินโครงการ การบริหารโครงการประกอบด้วย 1 ความเป็นมาความสำคัญของการบริหารโครงการ ความหมายของการบริหารโครงการ 3 ปัจจัยที่แสดงถึงความสำเร็จของโครงการ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ถัดมาด้านนี้จะเป็นการตัดสินผลและการเขียนรายงานค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบโครงสร้างแผนการเขียนโครงการค่ะ อันนี้จะเป็นหัวข้อของบทเรียนค่ะ ความหมายของโครงการประเภทของการประเมิน รูปแบบหรือโมเดลการประเมินค่ะ อันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบขั้นตอนการบริหารโครงการ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ถัดมาด้านนี้จะเป็นแบบสอบถามค่ะ แบบทดสอบ อันนี้จะเป็นวิดีโอการวางแผนวงจรการบริหารค่ะ เพื่อนสามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอแบบสอบถามและการอบรมการให้ความรู้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมณรงค์ภูไทยนะครับ
ด้านนี้จะเป็นเกมเศรษฐี Think the Teacher ค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบได้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นแบบฝึกหัด Google Form ค่ะ เพื่อนสามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะ และข้างในนี้จะเป็นการบริหารโครงการขั้นตอนและการประเมิน การบริหารโครงการอย่างไรให้เป็นมืออาชีพค่ะ เป็นมาด้านนี้จะเป็นห้องของเพื่อนๆค่ะ เพื่อนสามารถเดินออกมานั่งชมวิวได้ค่ะ ฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ